เพราะว่าที่นี่คือประเทศไทยนะคะบลิงทั่วโลกต้องอิจฉาเราแน่ๆ มีหลายอย่างค่ะที่น่าตื่นเต้น ดูสิคะว่าใครค่ะอยู่บนรถไฟฟ้า BTS นะคะดีเจงูค่ะ เจ้าตัวมาอัปเดตนะว่าอยู่บน BTS แล้วนะคะ ก็จะไปดูคอนเสิร์ตของ Blackpink ในรอบ Sound Check ด้วยหรือเปล่า มาลุ้นกันค่ะคุณผู้ชม น่าติดตามมากๆเลยเนาะ เพราะว่าสุดสายของ BTS ก็คือจะไปลงที่สนามศุภชลาศัยพอดิบพอดีเลยใช่ไหมบลิงไทยคนไหนนะคะ ถ้ามีโอกาสได้เจอถ่ายรูปคู่กันกับเขาเนี่ยก็เอามาฝากได้นะคะ ส่วนอีกเรื่องนึงค่ะที่น่าติดตามแล้วก็ไม่เล่าไม่ได้เหมือนกัน ก็คือน้องแชงค่ะมีการโพสต์ถึง มะม่วงน้ำปลาหวานนะลงใน IG Story ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ วันนี้นะคะร้านเขาก็มีการมาเล่าเหตุการณ์ค่ะ บอกว่าจริงๆตอนแรกก็คือมีการกดสั่งออเดอร์เข้ามา แล้วก็ไรเดอร์เขากดยกเลิกไป ทางร้านค่ะก็เลยมีการโทรกลับไปนะ เพราะว่าเห็นชื่อเนี่ยที่ขึ้นมาเป็นชื่อของคนเกาหลีค่ะ พอตกลงกันสั่งใหม่ได้แล้วใช่ไหมทางนั้นค่ะเขาก็ถามอีกด้วยนะคะว่าเอาขึ้นเครื่องบินได้หรือเปล่า ถ้าได้เนี่ยเจ้านายของเขาค่ะอยากจะกิน อยากจะได้อยากจะสั่งแพ็คกลับไปด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ ร้านเขาก็เอะใจอยู่เหมือนกันนะว่าเอ๊ะจะใช่สั่งไปให้กับสาวๆแบล็คพิงค์นะที่มาเล่นคอนเสิร์ตที่เมืองไทยทานหรือเปล่า แต่ว่าตอนนั้นก็คือยังไม่รู้ตัวค่ะ จนกระทั่งไปไถฟีดใน Facebook เล่นนะคะ แล้วก็เจอว่า Drama Addict ค่ะ บอกว่าโรเซ่ลง IG Story พร้อมกับถุงมะม่วงน้ำปลาหวานแบบนี้ค่ะ ซึ่งมันเป็นของที่ร้านของเขานั่นเองนะคะ ก็เห็นว่าที่ร้านก็กรี๊ดกันใหญ่เลยเนาะ ใครจะไปคิดนะคะว่าโอ้โหจะมีบุญวาสนาแบบนี้นะทำออกมาแล้วก็ถูกใจโรเซ่มากๆด้วยนะคะ เพราะว่าโรเซ่ค่ะมีการโพสต์ลงในสตอรี่ของเธอ แล้วก็บอกว่าถูกใจที่สุดนะที่ได้กินสิ่งนี้ในกรุงเทพกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม ก็เนี่ยค่ะเป็นโมเมนต์ที่ต้องบอกว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะ ก็เนี่ยค่ะที่ไทยที่แรกเลยนะ แล้วก็น่าเอ็นดูมากๆนะ มีการจะสั่งกลับเกาหลีไปกินอีกด้วยนะคะ สงสัยว่าถ้าได้ไปก็คงจะเอาไปกินบนเครื่องบิน แบบ private jet อย่างตอนที่ขามาหรือเปล่า เพราะว่าก็เห็นเจนนี่มีการมาอัปเดตรูปภาพนะ ตอนที่นั่งจากเกาหลีมาที่ประเทศไทยก็นั่งด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวแบบนี้นะคะ เป็นภาพชัดๆค่ะ แบบไม่ต้องมโนแล้วนะคะ ได้ดูข้างในค่ะ สวยๆนะ แล้วก็หรูหรามากๆจริงๆค่ะแอดก็เอาอัปเดตความเคลื่อนไหวใหม่ๆมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันค่ะ เดี๋ยวมารอติดตามดูกันนะคะ ว่าเอ๊ะดีเจงูเนี่ยแกจะไปลงที่ สนามศุภชลาศัยหรือเปล่านะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า